สวัสดีค่ะครูแนนสอนวิทย์ค่ะ วันนี้ก็มาเจอกับครูแนนอีกแล้วนะคะ วันนี้ครูแนนก็จะมาสอนวิชาวิทยาศาสตร์ให้กับน้องอนุบาล1นะคะ วันนี้ครูแนนมีเรื่องอะไรมาให้เด็กๆได้เรียนรู้กันนะ เด็กๆอยากรู้กันหรือยังคะ เอาละค่ะ วันนี้ครูแนนก็มีเรื่องแสงและเงามาให้เด็กๆได้เรียนรู้กันนะคะ เด็กๆพร้อมที่จะเรียนรู้กันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย เด็กๆเคยสงสัยไหม เงาเกิดขึ้นได้ยังไงกัน เงาจะเกิดขึ้นเมื่อมีแสงสว่าง แสงมีต้นกำเนิดได้ในธรรมชาติ อย่างเช่นพระอาทิตย์ ที่ให้แสงสว่างแก่เราในตอนกลางวัน และในที่มืดหรือตอนกลางคืน เราใช้แสงที่มนุษย์สร้างขึ้น อย่างเช่น โคมไฟและไฟฉายที่ทำหน้าที่ให้แสงสว่าง เมื่อส่องแสงสว่างไปที่ก็จะทำให้มองเห็นวัตถุนั้นได้ และในบริเวณที่มีวัตถุนั้นบดบังแสงอยู่ ก็จะให้เกิดเงาสีดำๆอยู่ข้างหลังวัตถุนั้น เงาก็จะอยู่ตรงข้ามของแสงเสมอ เรียกได้ว่า เมื่อมีเงาก็ต้องมีแสง เมื่อมีแสงก็ต้องเกิดเงายังไงล่ะคะเด็กๆ เงา มีขนาดเล็กและมีขนาดใหญ่ขึ้นได้ก็เพราะว่าระยะของการวางวัตถุต่างกัน เมื่อเราวางวัตถุไว้ใกล้กับแสง ก็จะเกิดเงาขนาดใหญ่ เพราะว่าพื้นที่ของวัตถุเข้ามาบังแสงมากขึ้น เลยทำให้เงาใหญ่ขึ้น และเมื่อเราถอยวัตถุออกไปไกลๆจากแสง ก็จะทำให้เงามีขนาดเล็กลง เพราะว่าพื้นที่ของวัตถุนั้นมาบังแสงน้อยลง ทำให้เงามีขนาดเล็กลงตามไปด้วย เรายังเอาเงามาเล่นแบบสนุกๆได้อีกหลายแบบเลยนะคะ ถ้าเด็กๆเอาของเล่นต่างๆมาวางซ้อนกันแบบนี้ ก็จะทำให้เกิดเงาแปลกๆได้หลายแบบเลย เอาละค่ะเด็กๆคะเมื่อกี้เด็กๆก็ได้เรียนรู้เรื่องการเกิดเงากันไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเด็กๆจ๋าเด็กๆก็ไปทำแบบฝึกหัดวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ เด็กๆจับคู่ภาพกับเงาให้ถูกต้องนะคะ โยงเส้นจับคู่ภาพกับเงาให้ถูกต้อง แล้วก็อย่าลืมถ่ายรูปส่งงานมาให้คุณครูด้วยนะคะ เด็กจ๋าวันนี้ครูแนนก็มีแบบฝึกหัดวิชาวิทยาศาสตร์มาให้เด็กๆได้ทำกันด้วยนะคะ เด็กๆหยิบหนังสือวิชาวิทยาศาสตร์ขึ้นมาเลยค่ะ ดูกันเลยค่ะว่า วิชาวิทยาศาสตร์วันนี้ ครูแนนมีอะไรมาให้เด็กๆทำนะ เด็กๆเปิดไปที่หน้า 11 ค่ะ เรามาดูกันเลยค่ะ ว่าหน้า 11 เขาให้เด็กๆทำอะไรคะ โยงเส้นจับคู่ภาพกับเงาของเล่นให้ถูกต้องนะคะ เด็กๆคะ ภาพที่ 1 ภาพที่ 1 ภาพนี้นะคะ มันเป็นเงาของอะไรคะ เด็กๆคิดว่าเป็นเงาของอะไรคะ ของหมีตัวนี้ใช่หรือเปล่านะ ว้าว น่าจะใช่แน่เลย ต่อไปภาพที่สองค่ะ ภาพที่สองเป็นเงาของอะไรคะ เป็นเงาของโทรศัพท์ไหมคะ เป็นเงาของโทรศัพท์แน่เลย ต่อไปเงาที่สามค่ะ เงาที่สามจะเป็นเงาของอะไรนะ ติ๊กตอก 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 เด็กๆว่าเป็นเงาของอะไรคะ ครูแนนว่าเป็นเงาของเป็ดตัวนี้แน่เลยค่ะ เงาที่สี่ค่ะ โอ้ เป็นเงาของอะไรนะ เด็กๆรู้หรือยังคะ เป็นเงาของเรือใบหรือเปล่าคะ เป็นเงาของเรือใบค่ะเด็กๆคะ เงาต่อไป เป็นเงาของอะไรนะ เด็กๆรู้หรือยังคะ ครูแนนว่ามันเป็นเงาของตัวจิ๊กซอว์นี้แน่เลย โอ้ ถูกต้องเลยค่ะเด็กๆคะ เด็กๆทำแบบฝึกหัดเสร็จแล้ว เด็กๆก็อย่าลืมส่งการบ้านมาให้คุณครูด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในวิชาต่อไปนะคะเด็กๆ สวัสดีค่ะ
ณ ที่จังหวัดเชียงรายใน